กึ่งก้ำกึ่งก้ำกึ่ง เฮ้ยถ้าอย่างนี้เราเล่นงี้อ่ะ เงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย สวยเลย
ชาร์จไว้ก่อนนะยังไม่ได้ดู
ไปไวคนนึงอ่ะบนเขาอ่ะ
มาแล้ว
ดีกว่ามาช้า
หาไม่เจอคนเคาะเลย
ประดับของพี่
คูณสี่เหลือ
ประดับพี่มาแล้วน้อง
ละดะละดะละดะ
ขาดกิฟปืนว่ะทุกอย่างเลยที่เอาอะแต่ว่าของโอเคละ
ๆมึงเอามาไหมผมไม่มีพี่
ขาดของแต่งอะพวกกิฟปักปืนอะ
ผมไม่มีพี่โจ้
สำคัญมากเลย
พี่บอยไม่ลืมข้าวนะพี่
เออ ผมไม่พูดกูก็ลืม
พี่บอยไม่ลืมข้าวนะพี่นะ คือไอ้ง่ายมันด่ามึงอะ ไอ้บอย
เฮียแล้วกูไอ้เฮียแล้วกูอยู่ในวงเย็ดแม่พี่โบ
เฮ้ยบีบีขึ้นได้ป่ะบี
เหมือนกูวะ
ไปได้เหมือนกัน
บีอยู่ใกล้ต้องขึ้นก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา เอา
พักหนึ่งทีอ่ะเขาว่าบีแล้วบีเล่นเลย
แม็กแม็กแม็กที่สิบใครเอาไหม
เอาเอาเอา
เอาเก็บไว้ให้
เอาไปบอกพี่โจ้ว่ะ
พี่พอ
นี่คือชะตากรรมของอนาลิสิตที่ไม่ยอมโดดฆ่าตัวตายนะครับ อันนี้ผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
นี่เมื่อกี้ผมเพิ่งประมูลไปเก้าหมื่นบาท
เอาดี
เออ ผมชนะ
แล้วเรา
เก้าหมื่นบาทเออ
ไม่น่าชนะเลยเสียตังค์
ก็เมื่อกี้ถ้ามันสู้อีกนิดนึงอะ
เป็นแสนนะ
สู้อีกสักสามพันอะคือผมยอมเลยแต่ผมไม่สู้ผมเลยได้
รีบ ไปเติม
นี่ไงคุณเป็นเหยื่อการค้าเขา
โกดังแอลคูณสี่ละ
อ่ะแต่ตอนนี้คุณต้องตายก่อนนะครับผม
ครับผม
ขาดเติม
ไปหาที่ตาย
พี่ไปเติม
อยู่ในวงด้วยสัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วผมต้องไปแบบไกลๆหน่อยอะ
พี่ค่ะ แล้วก็หน้าปืน
เพราะตรงนี้มันก็ใกล้วงมันแบบ
ขาดเหมือนกันครับ
มันอาจจะมีผลกับเกมได้
เฮ้ยเราเล่นเล่นแต่วิกฤตนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กั๊กไอ้นี่ไม่ให้เพราะกิจเพราะกิจมันตรงไหนไม่ได้มาบ้างของเพิ่ม
มี มีรัชเป็นเดิมพันครับถูกต้อง
เอ่อยกไอ้ฟาร์มฟาร์มแค่โกดังแฝดนั่นแหละพี่เป็ดที่เหลือไม่ได้ฟาร์มเลยอีกผมไม่ได้ฟาร์มเลย
โอเคพี่จะหาหน้าปืนใช่ไหม
ถ้างั้นแม็กที่สิบเอ็ดไม่น่าต้องการแล้ว
ใครประมูลเหรอ
เบลิวไม่แต่ง
ฉันประมูลเองยังไงล่ะ
เออทิ้งก็ได้พี่เดี๋ยวผมหาตรงนี้เอา
มีอยู่อะในโกดังอ่ะ
ไม่ได้ก็ช่างแม่ง
ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี
ฉันประมูลเองยังไงล่ะ
เงียบก่อนนะต้องฟังเสียงรถ
เออ
เหมือนไม่มีคนลงเอ็มโบโซ่เลยวะ
สวัสดีครับ
โกดังให้เล่นปลายหรือท้าย
เล่นเล่น เล่นตรงนี้ก่อนเล่นตรงนี้ก่อนยิงเป็นยิงเป็นไอ้นี่ก่อน ยิงเป็นกักก่อนเออ
เอา เล่นเหมือนบอทใช่ไหมมาร์คหนึ่ง
แล้ว อ่าแล้วถ้ามันถ้ามันจะชนจริงๆพี่ก็หนีได้เหมือนบอลอะไรวะ
ยังนะ ยังไม่ตาย ไม่อาจจะเฟสสองฮะท่านผู้ชมฮะโค้ชยังไม่ตายเลย
ระเบิดนะเว้ย
ไม่มี
ระเบิดนะเว้ยต้องปิดประตูให้เหมือนเดิมด้วย
เหมือนกูเลยเมื่อวาน
ระเบิดนะเว้ย
ไม่มี
เฮ้ยใครเอาคุณหกปะเหลือ
เอาครับเอา
ไฟบ้างไหม
โอ้โห
อ๋อไม่มี
เหี้ย
ขับรถพอออกอะเหรอ
มากระถังน้ำมันนะท่านผู้ชมผมบอกแล้วช่วง
มีฟาร์มในโกดังกลางโกดังหมดยังอ่ะ
โกดังด้านหน้าฟาร์มหมดแล้วครับ
โอเค
ไม่มี
เหลือแค่ติดหลัง
คุณแปะ
อ๋อโอเค
เป็ดบ้านนี้คุณแปดนะเป็ด
ติดหลังกับบ้าน
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันบังไม่ได้แล้ว
มือระยำจริงๆเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยเห็นไหมเอาเลย
บายไกลก่อน
สวัสดีครับ เฮ้ยนี่คุณคุณเอาไฟของห้องซ้อมไปใช้นะถ้าเกิดทีมเขาได้ไฟคนนึงเขาแชมป์นะคุณบอย
พี่ไปฟาร์มติดหลังไหมเป็ด
ไปลูกนี้จะทำให้ผมเป็นแชมป์นะ
เอ อ
พี่ยิงทิ้งจุดไปละเดี๋ยวกลับไปใหม่ ผมมาฟาร์มติดหลังก่อนมาแวะมาแวะเผื่อเจอปากปืน
ยังมีคนอยู่ในเมืองเหมือนเอโบโซลงสองตี้เลยว่ะกูเห็นตึกเย็นตึกแล้วมันเป็นใครไม่รู้เว้ย
มันเชิงกันเหรอ มันเชิงกันใช่ไหม
เออแบบมันเหมือนเล็งๆไปในเมืองอ่ะพี่
เออ อ่ะพี่ได้คูณหกเป็ดไปเอา
ออกมาก่อนไม่อยากกวนเขาพอดีผมจะอัปเดตเรื่อง Academy ด้วยครับมีคนถามมาเยอะเลยว่ะ ก็คือ เรื่อง Academy เนี่ยผมมี list ไว้แล้วนะครับก็มีคนสมัครเข้ามาเยอะมากๆเลยเนาะ ผมมี list ไว้แล้วในหลายๆท่านนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ติดต่อกลับเพราะว่า เอ่อเรารอเรื่องของการ ผมเชื่อว่ามันต้องมีการใช้งบประมาณคือน้องๆที่ไป Academy ทีม PUBG เนี่ยจะได้รับเงินเดือนด้วยแล้วก็มีโค้ชแยกในการดูแลด้วยเพราะงั้นมันต้องมีการใช้งบประมาณนะครับซึ่งตอนนี้งบประมาณเนี้ยกำลังเดินเรื่องอยู่นะครับพองบประมาณถูก advance ไม่ใช่สิสุกถูก accept เรียบร้อยเลยตกลงเรียบร้อยเราจะติดต่อน้องกลับไป นะครับ จะได้ไม่ต้อง inbox ถามผมกันมาเยอะแต่มีแน่นอนครับไม่ต้องกลัวเลยครับ จริงๆอยากให้เริ่มในเดือนกรกฎาคมหรือเดือนหน้านี้ให้ทันซะด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้กำลังม่วนอยู่นะครับ กำลังม่วน ม่วนดิวให้มันผ่านซะนะครับ สวัสดีครับพี่แว่นนะฮะพี่แว่นไม่อยู่นะพี่แว่นพี่แว่นอยู่บ้านนะไอ้สัส ตอนนี้ทีมไทยของเราก็ยังแข่งอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ในผมผมจะมาไลฟ์ดูวันสุดท้ายเชียร์ทีมไทยเป็นแชมป์ ส่วนข้างในเขาซ้อมกันอยู่ผมแค่มาอัปเดตออกมาอัปเดตเดี๋ยวพากลับไปดูข้างในเนาะ ม่วนอกม่วนใจ อาจารย์บอมบอกต้นปีหน้ามิดบิ๊กดีล หนึ่ง เอ็ม บ้าอะไรเราตังค์ที่ไหนไปซื้อฮะไม่มี ไปไปดูข้างในต่อดีกว่า ตัดทรงอะไรผมอะนะโอ้โหแม่งไม่เป็นทรงเลยน้องผมยาวมากตอนนี้ยังไม่มีเวลาไปตัดเลยครับ มีเกณฑ์คัดเด็กยังไงเหรอครับก็ จริงๆผมต้องต้องยอมรับนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับจริงๆผมอยากทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้มีทีมงานเยอะขนาดนั้นแต่อาจจะทำในอนาคต วิธีการเลือกของผมตอนนี้ผมจะเลือกมาเป็น Academy ของ mith PUBG พี ซี ก่อนครับเพราะชั้นหนึ่งคุณต้องเคยมีประสบการณ์ในการเล่น สองถ้าเกิดคุณเคยแข่งก็จะได้รับพิจารณาเป็นพิเศษสามเอ่อมาแคมป์ได้ในวันเสาร์อาทิตย์สี่ผู้ปกครองอนุญาตไอ้พวกนี้คือกฎเกณฑ์ทั้งหมดนะครับ ใช่ทำ Academy ก็หมดหลายตังค์นะครับถ้าคำนวณกันดีๆอ่ะ มิดคนที่ห้าก็คือมิโนรุไงครับเป็นผู้เล่นแล้วก็ Analysis ด้วย สวัสดีครับพี่บูคิรอสสวัสดีครับ อังกฤษถึงแชมป์ไหมเจดาซานโชต้องลงก่อนครับผมบอกก่อนเลย นะตรงจุดนี้นะ พี่ปื้มเป็นยังไงบ้างผมว่าเจคอบยังยัง ผมว่า เก่งครับแต่ยังต้องเก่งกว่านี้อีก มินยังทำทีม Valorant ไหมน่าจะไม่ได้ทำแล้วนะครับสำหรับ Valorant แต่ว่าไม่แน่อนาคตอาจจะทำ มิสเตอร์ลิงไหมฮะไม่เอาฮะโอ้โหโบราณไปดูข้างในดีกว่านะ ผมมาอัปเดตเรื่อง Academy มันจะได้ไม่เสียงดังแล้วไปรบกวนเขาข้างใน